ตำนานเรื่องเขาทับควาย เขาทับควาย บางท่านเรียกว่า เขาตับควาย เป็นภูเขาที่มีแหล่งแร่เหล็กเป็นจำนวนมาก เนื่องจากแร่เหล็กมีสีเลือดหมูปนดำ จึงมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์ว่าเป็นเลือดของทรพีตอนสู้กับพาลี ตามตำนานเขาทับควาย หรือเขาตับควาย เล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อครั้งที่เมืองลพบุรีอย่างเป็นป่าดงพงทึบ มีฝูงลิงอาศัยอยู่มากมาย มีทั้งลิงใหญ่และลิงเล็ก จึงได้ชื่อว่าเมืองลิง และในครั้งนั้นยังมีควายถึกตัวหนึ่ง ชื่อว่าทรพา อาศัยอยู่ในป่าหน้าเขาวงพระจันทร์ และเป็นที่น่าประหลาดใจที่ป่าแถบนั้น แม้จะมีควายป่าเที่ยวเล็มหญ้าอยู่เป็นฝูงก็ตาม แต่จะพบแต่ตัวเมียทั้งนั้น เพราะว่าถ้าควายป่าตัวไหนออกลูกมาเป็นตัวผู้ ก็จะถูกเจ้าทรพาขวิดตายหมด เพราะมันเกรงว่าลูกชายมันจะทรยศ ครั้นอยู่ต่อมามีแม่ควายป่าตัวหนึ่ง ได้แอบเข้าไปตกลูกอยู่ในถ้ำเป็นตัวผู้ จึงให้ชื่อว่าทรพี เกรงว่าลูกจะถูกพ่อคือเจ้าทรพาขวิดตาย จึงได้ซ่อนเจ้าทรพีไว้อย่างมิดชิด และสั่งกำชับไม่ให้ลูกออกจากถ้ำไปไหนมาไหน แม่ควายสู้อุตส่าห์หาอาหารเลี้ยงลูกจนเติบโตเป็นหนุ่ม ต่อเมื่อเจ้าทรพาออกไปหากินที่อื่น ทรพีจึงมีโอกาสออกมาสูดอกอากาศนอกถ้ำสักครั้งหนึ่ง และได้ออกจากถ้ำคราวใด เจ้าทรพีจะพยายามวัดรอยเท้าพ่อทุกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งทรพีเห็นว่ารอยเท้าพอๆกันกับทรพาแล้ว จึงได้คิดต่อสู้กับพ่อ ส่วนเจ้าทรพาได้กลายเป็นควายชราแล้ว จึงถูกเจ้าทรพีฆ่าตาย ตั้งแต่พ่อตาย เจ้าทรพีได้ครองความเป็นใหญ่แทนพ่อ เจ้าทรพีเป็นควายเกเร เที่ยวเกะกะรักราน รังแกสัตว์เล็กสัตว์น้อย บรรดาลิงทั้งหลายต้องเดือดร้อนนัก เนื่องจากทรพีเที่ยวโค่นต้นไม้ที่มีผล โดยเฉพาะต้นกล้วยที่ลิงชอบเสียหมด ข่าวนี้รู้ไปถึงหูลูกพี่ คือพาลีและสุครีพจึงได้มาปราบทรพี ดังนั้นจึงเกิดศึกระหว่างลิงกับควาย ทั้งพาลีและทรพีได้ต่อสู้กันอยู่ถึง7 วัน 7 คืน ทรพีเห็นท่าไม่ดี จึงหลบหนีเข้าไปในถ้ำ ก่อนที่พาลีจะเข้าไปสู้กับทรพีในถ้ำได้สั่งสุครีพว่าถ้าเห็นเลือดที่ไหลออกมาเป็นสีแดงใส ให้เอาหินปิดปากถ้ำทันทีแต่ถ้าเป็นเลือดข้นไม่ต้องปิดเพราะจะเป็นเลือดควายขณะที่ต่อสู้กันเกิดฝนตกหนักพาลีได้ฆ่าเจ้าทรพีตาย เลือดที่ไหลออกมาโดนฝนซะ ก็เลยเป็นสีแดงใสสุครีพเข้าใจผิดคิดว่าพาลีถูกฆ่าตายจึงเอาหินปิดปากถ้ำพาลีเห็นเป็นเช่นนั้นจึงเข้าใจผิดคิดว่าสุครีพเล่นไม่ซื่อ คิดจะฆ่าตนจึงตัดหัวเจ้าทรพีขว้างเต็มแรงจนหินที่ปิดปากถ้ำกระเด็นไปตกที่แม่น้ำลพบุรีจึงมีชื่อเรียกว่าตำบลท่าหินมาจนถึงทุกวันนี้ส่วนหัวของเจ้าทรพีได้กระเด็นไปตกกลางทุ่งใต้เมืองลพบุรีที่นั่นจึงเป็นหนองน้ำที่กว้างใหญ่เรียกว่าหนองหัวกระบือส่วนถ้ำซึ่งเจ้าทรพีถูกฆ่าตายในนั้นเพื่อไม่ให้ควายเกเรตัวใดเข้าไปอาศัยอยู่ต่อพาลีจึงได้พังปากถ้ำเสียภูเขาลูกนั้นจึงได้ชื่อว่าเขาทับควายและหาถ้ำไม่พบอีกเลยที่เขาทับควายนี้ดินจะแดงเหมือนสีเลือดและเป็นแหล่งแร่เหล็กซึ่งมีสีเลือดหมูปนดำจึงสอดคล้องกับนิยาย เรื่องทรพากับทรพีเป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและขอให้ติดตามในเรื่องไม่ลับตำนานไม่ลืมในวันศุกร์หน้า